สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเรารายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต EP
ครับผม
91นะฮะ
โอ้เกือบร้อยละ
ครับ
สุดยอดเลย
ก็เรายังทำ
อึดมาก
กันเรื่อยๆอยู่นะฮะ
ครับ
ชื่นชม ความสวยงามของงานศิลปะร่วมกันอยู่
ครับผม
ครับ
ก็ ซีรีส์นี้เราจะพูดถึงที่รัสเซีย นะครับ
อืมครับ
นะฮะซึ่งก็คิดว่าอาร์ตก็ไปรัสเซียหลายครั้งแล้วเนาะ
ครับก็ไปมาบ่อยๆนะครับ
พี่ก็ไปหลายครั้ง ฮะแล้วที่รัสเซียเนี่ยถ้าเราเท้าความนิดนึงเนาะ
ครับ
ก็เดิมเมืองหลวงมอสโกถูกไหมแล้วก็ย้ายไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะฮะโดยปีเตอร์
ครับ ครับ
the Great
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเราจะจำแค่สักสองคนก็คือปีเตอร์ที่สร้างเมืองจากหนองน้ำเนาะ
ครับ
นะฮะจนกลายเป็นเมืองและปัจจุบันเป็นเมืองที่สวยที่สุดที่หนึ่งว่าไหม
ใช่ครับ
โรแมนติกมากที่นั่นนะฮะเวลาเราไปก็รู้สึกอย่างนั้นจริงตึกสวยมากเพราะมันสร้างศตวรรษที่ 18 ประมาณ
ครับ
17 กว่าๆลงมาแล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆร็อกโคโค่เป็นบาโรกนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะตึกข้างทางจะมาถนนที่สวยมาก
อืม ใช่ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็มาทำให้พยายามจะทำให้รัสเซียเนี่ยเทียบเคียงยุโรปตะวันตกก็คือแคทเธอรีน
ครับ
นะฮะ ซึ่งแคทเธอรีน the Great เนี่ยเรียกว่าสนับสนุนเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆเยอะมากเลย
ครับ
เรื่องศิลปะนะฮะแล้วก็ให้ เสนาบดีเนี่ยไปซื้อรูปเก็บรูปจากยุโรปนะฮะซึ่งเราก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าโอ้โห
อืม
มีรูปยุโรปนี่เยอะมากมี masterpiece เยอะมากนะฮะ
ครับตั้งแต่ยุคเรเนซองส์
นะฮะ
นะฮะเป็นต้นมาจนถึงแบบยุคแบบบาโรกอะไรต่างๆที่แบบเป็น masterpiece นะฮะ
ใช่ที่แคทเธอรีนเก็บไว้แล้วปัจจุบันเขาก็ขยายต่อจนถึงมี
ครับ
modern art ด้วยนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ที่อยากจะคุยให้ฟังเลยนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น เอาอันแรกก่อนเลย Winter Palace เนาะ
พระราชวังฤดูหนาว
เป็นวังที่สวยมากแล้วก็ สงครามก็ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมานะฮะก็มีจริงๆก็คล้ายๆเป็นไม่ได้เป็นคลิปเกี่ยวกับศิลป painting อย่างเดียว
อืม
แต่ว่ามี painting เยอะมากแต่ว่ามีห้องอียิปต์แล้วก็มีห้องเขาเรียกว่า
ครับ
Pavilion Hall ซึ่งสวยมากนะครับนะมีแกลเลอรี่ข้างบนนะครับ
ครับ
แล้วก็มี small Italian นะครับ skylight room ที่เรียกว่าสวยมากเลย
ครับ
แล้วก็มีห้องเอางี้เป็น คือปัจจุบันเป็น museum แล้วเป็นที่เก็บ
อ่า
งานศิลปะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น museum หนึ่งในโลกที่สวยมากๆที่เก็บพวกงานศิลปะต่างๆแล้วก็ตัว building เองก็ถือเป็นวังนึกออกไหมฮะ
ครับคือถ้าเทียบเคียงกันกับอย่างปารีสที่มีลูฟร์อย่างอังกฤษที่มี British Museum
อันนี้ก็คือรวมอันนี้ก็คือเหมือนกันรวม
รัสเซียอืม
British Museum Antique ด้วย
ครับ
รวมก็ ของเก่า
ครับ
แล้วก็รวม painting ด้วยและงานศิลปะด้วย
ใช่ก็เหมือนแบบถือว่าเป็นแบบพิพิธภัณฑ์แบบระดับ ขั้นเทพเหมือนกันนะฮะที่นี่
ใช่ใช่ก็ เอาเรื่องราวของคอลเลกชันของเรมบรันต์คือเรมบรันต์เนี่ยเขาก็คุยว่า เขาเนี่ยมีเรมบรันต์ที่เดียวเยอะที่สุดเขาบอกมีถึง26รูป
เยอะนะฮะ
เยอะฮะรูปแรกรูปดังนะฮะรูปดังเนี่ยจริงๆแล้วผมมีคลิปเดี๋ยวไว้จะส่งแจกไปถ้าใครสนใจนะครับ
ครับ
เรื่องของ Return of the Prodigal Son นะครับเรื่องนี้เรื่องดังมาก
อืม
เป็นเรื่องที่ก็บรรยายหลายครั้งมากเลยนะครับมาจากไบเบิล เรมบรันต์นี่เขียนเรื่องเกี่ยวกับไบเบิลเยอะนะครับเป็นเรื่องพ่อที่มีลูกสองคนลูกคนลูกท้อง ขอทรัพย์สมบัติไปผลาญ
อืม
แล้วเอาไปแล้วไปผลาญแล้วสำนึกได้แล้วก็เป็นคนเลี้ยงหมูฮะลำบากยากเย็นแล้วก็กลับมาหาพ่อนะที่นั่งลงเนี่ยนะฮะแต่
พ่อก็พร้อมให้อภัย
ฮะแล้วก็ก่ออะไรเงี้ยส่วนพี่ชายก็รู้สึกอ้าว ทำไมตัวเอง ไม่ได้เกเรเลยไม่เห็น พ่อให้รางวัลอะไรเลยก็กลับไอ้ลูกที่มันเลวร้ายกลับมาเนี่ยพ่อฆ่าแกะฆ่าแพะฉลองอะไรเงี้ยที่ออกไหมฮะแล้วก็หลายคนก็อาจจะตีความว่าบางคนก็ตีความส่วนตัวเองด้วยว่าเขาอาจจะหมายถึงตัวเขาเอง
อืม
นะฮะเป็นการหมายถึงตัวเขาเองที่ เขาผ่านทุกอย่างหมดนะแล้วก็กับ
เรือจะมองในมุมที่เป็นเหมือน พ่อเป็นเหมือนตัวแทนพระเจ้า
พระเจ้าแล้วก็
อืม
ให้อภัยก็คือเป็นการให้อภัยแบบไม่มีเงื่อนไข
ครับ ครับอืม
ให้อภัยอย่างที่สุดเลยอย่าง จะเลวร้ายยังไงก็ไม่คิดไม่แม้กระทั่งด่าดีใจวิ่งไปหาวิ่งไปกอดด้วยนะครับก็เป็นรูปที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับแล้วก็เรมบรันต์ก็ตอนท้ายของชีวิตก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วก็จะ
ครับ ครับ
ไม่มีใครจ้างด้วยรูปเนี่ยวาดเองแล้วใหญ่มาก
ครับ
นะฮะแล้ววาดจนกระทั่งตายนะครับรูปหนึ่งในรูปสุดท้ายใกล้ๆรูปสุดท้ายเลย
อืม ครับ
นะครับรูปนี้ก็ต้องไปดูให้ได้เลยก็เป็นความฝัน
ครับเป็น masterpiece เลย
นะฮะที่พี่เคยไปดู ใช่ นะฮะแล้วก็มีรูปอื่นหนึ่งเรมบรันต์เนี่ยก็วาด portrait ที่สวยมากนะฮะดูหน้าสิคือพี่คุยกับเพื่อนที่เป็น photographer เนี่ยเขาก็ เรียกว่าบอกเลยว่าเห็นด้วยกันเลยว่าเขาวาดได้ดีกับรูปถ่าย
อืม
จนถึงปัจจุบันได้ดีมีชีวิตมากเลยเห็นป่ะนะฮะหน้าแบบมีชีวิตสุดๆเลยอ่ะนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เทคนิคของเรมบรันต์นี่ก็คือบางทีแตะสีเข้าไปเลยพอเข้าไปใกล้ๆเราจะเห็นสีเต็มไปหมดเลยแต่พอถอยออกมาแล้วเพราะนั้น
อืม
มันมี texture มันจะเห็นคนเนี่ยมีเหมือนกับ
มีริ้วรอยมีแบบอะไรตีนกามีหน้าผากย่นมีอะไรเงี้ยจะเห็นหมดเลยอ่ะ
มี ริ้วรอยมี อะไร ฮะมันจะมีเขาเรียกว่ามันมี texture มันจะไม่เนียนกิ้งอ่ะ
อ่า
เวลาเรมบรันต์วาด
ไม่เหมือนกับพวก
ดูไกลๆ
แอปจีนที่ใช้กันนะ ที่แบบหน้าเนียนกิ๊กอะไรเงี้ย
ไม่ ใช่แล้วเขาก็
อืม
ชอบวาดรูปตัวเองมากเลยนะฮะ self-portrait เนี่ยเยอะมากนะฮะ
ครับ ตั้งแต่เป็นวัยหนุ่มเลยนะฮะวาดไล่มาเรื่อยๆจนถึงแบบวัยปลายแบบช่วงชีวิตของเขาอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ฮะก็คือ self-portrait เนี่ยเขา วาด เยอะมากแล้วก็วาด ใช่ฮะเหมือนกับเล่าเรื่องตัวเองเนาะเรื่องนี้ก็เคยทำการบรรยายไปหลายครั้งแล้วนะฮะเหมือนเล่าช่วงที่
ครับ
รุ่งเรืองช่วงที่ยากจนช่วงที่ไม่มั่นใจช่วงที่มั่นใจอะไรก็แล้วแต่นะฮะแนวเนี้ยนะฮะมีความหลากหลายมากเลยนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ อันนี้ก็ เป็น portrait ของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับรูปนี้นะครับ
อืม
ก็ให้เห็นดูอารมณ์เห็นไหมฮะแล้วเขาก็ชอบไอ้เทคนิคมืดกับสว่าง
ครับ
นะฮะจริงๆมันมีอีกรูปหนึ่งที่อยู่ที่Night Watch นะฮะที่อัมสเตอร์ดัมที่เป็นรูปดังก็
อืม
อย่างที่บอกก็มืดสว่างเหมือนกันนะฮะแต่หลังจากประมาณปี 42 1642 เขาก็เริ่มที่จะคนไม่ได้สนใจเรื่องเทคนิคมืดสว่างนะฮะ เนี่ยดูอารมณ์นี่ฮะ นะ
ครับ
โอ้โหแล้วก็แบบ ความเหมือนจริงในแง่ของการที่แบบมีริ้วมีรอยมีอะไรเงี้ยแบบเก็บทิ้งฝีแปรงไว้อะไรเงี้ยนะฮะ
ผมเห็นแววตาของคนในแต่ละรูปภาพแบบดูแล้วโอ้โหดูลึกซึ้งมากเลยนะแววตา
ใช่ คือมันดูเหมือนคือมันมีอารมณ์อ่ะดูดิเห็นป่ะแบบดูแล้วมันมีอารมณ์
ใช่ครับมันรู้ว่าเศร้า
ดูแล้วมันแสดงอารมณ์อะไรบางอย่างใช่นะฮะแล้วก็มีรูปดังนะฮะรูปนี้น่าจะมี2เวอร์ชันก็คือธีมดังที่น่าจะเคยเล่าให้อาร์ตฟังแล้วเรื่องของ
แววตารู้ว่าแสดงอารมณ์ว่าเศร้าออกมา
จากไบเบิลที่ พระเจ้าทดสอบอับราฮัมนะบอกให้เอาอิสอัคเนี่ยไปฆ่า
อืม ครับ อืม
นะอะไรเงี้ยแล้วก็อิสอัคก็พระเจ้าแทนที่จะ คืออิสอัคอับราฮัมเนี่ยเป็นต้นตระกูลอิสราเอล
ครับ
แล้วก็ อายุมากแล้วแล้วก็พระเจ้าอวยพรให้มีลูกแล้วนี่ก็ได้ลูกแล้วอายุ13 14เนี่ยพระเจ้าทดสอบ
ครับ
ว่าเอาถ้าเกิดพระเจ้าจะขอลูกคืนนะ เพราะในลัทธิรอบๆอิสราเอลมีการผู้ฆ่าบูชายัญ
ครับ
นึกออกไหม แล้วก็ในสุดเขาก็จูงลูกไปฆ่า แล้วก็ขณะที่จะยกมือจะฆ่าก็
พระเจ้ามาห้าม
มีใช่มีทูตสวรรค์มาปัดมือแล้วก็มีแกะมาให้แทนนะ
ครับ อืม
สมัยนั้นก็ถวายแกะบูชา
ครับ
นะครับ อีกรูปหนึ่งที่ดังมากนะครับก็เป็นรูป พระเยซูคริสต์นะฮะ ที่เอาลงจากกางเขนนะฮะ
อืม
Descendants เขาใช้คำนี้ ซึ่งเป็นรูปที่อย่างที่บอกแสงเงาอะไรเงี้ยนะแล้วก็เรมบรันต์ก็ชอบวาดเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของพระเยซูเยอะรูปที่อยู่ที่เยอรมันก็จะมีรูปประมาณนี้เยอะที่หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรูป portrait
เป็นตัวแรมบรานต์เองใช่ไหม
ใช่ฮะเขาจะชอบสะสมไอ้พวก ชุดต่างๆนะ แล้วก็มาแต่งตัวเป็นชุด คนร่ำรวยฐานะอะไรเงี้ย
อ่าก็จะเป็น noble แบบขุนนางชั้นสูงมากกว่า
อะไรเงี้ยใช่ไหมชอบสะสมชุดโบราณแล้วก็มาแต่งตัวนะครับ
ครับ ครับ
เนาะโอเคครับก็คร่าวๆนะครับเป็น
ครับ อืม
รูปก็อย่าพลาดเลยเพราะว่าเป็นคอลเลกชันที่พิเศษมากๆแค่ไปดูรูปน้อยหลงหายรูปนั้นน่ะ รูปนั้นก็คุ้มค่าแล้วนะฮะแค่รูปเดียวนะฮะแต่ว่ามีไปตั้ง
ก็คุ้มมาก ครับ
4-5 ห้องอ่ะประมาณ
ฮะ
20-30 รูปได้น่าจะ26ถ้าจะไม่ผิดนะครับ
ก็อาจารย์จะมีจัดทริปไปที่รัสเซียด้วย
อ๋อใช่ฮะ
นะ
รัสเซียในประมาณปลายกันยา
ครับ
ยังเปิดรับอยู่เพราะรัสเซียไม่ต้องทำวีซ่า
อืมสะดวกนะครับ
นะฮะก็สามารถมาจะได้30 กันยาถึงประมาณสักน่าจะ9หรือ10นะฮะประมาณ10
ครับ
วัน7 คืน8 คืนประมาณนี้นะฮะดูงานศิลปะครบเลย
ครับ
นะฮะเน้นดูงานศิลปะโดยเฉพาะเลยนะครับ
ไม่เหมือนโปรแกรมที่ไหนเลยนะผมดูแล้วโอ้โหมี special อะไรมากกว่าที่อื่นด้วย
ลึกมาก แล้วเอาให้ครบเลยถ้าเกิดชอบนะฮะ
โอ้ให้คุ้มครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ